สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเพทาย Channel มาครับผมวันนี้เราอยู่กับทีมงานไร่พรเจริญนะครับ มาอยู่กับคู่แฝดพี่น้องนะครับ น้องแท็กกับน้องทีม รอบที่แล้วมาทายเพิ่นตอนดันต่อไม่นะครับ มา วันนี้เรามาชมของใหญ่นะครับผมไถหางบุกเบิก หาง5โค้ง เอ้ยหาง4โค้ง5นะครับ เสียงดุดันเร้าใจมาก โอ้รถคันใหญ่หลายไทยไก่บ่ได้เลยครับ น้องบอกว่า น้องไถเกียร์11เกียร์11เลยหรือ นี่ครับดูดิ แล้วน้องไม่ได้มาคันเดียวนะครับนี่มาอีกคันหนึ่งนี่ แมสซี่6712นะครับ122แรงม้าคันนี้ โอ้แต่ว่าเข้ามาในนี้รถไถเยอะเลย นี่อันนี้เป็นหาง3โค้ง4นะครับนี่ แมสซี่6712อู้ ไถกังลึกเลยอ่ะ อู้ไถได้ลึกดีมากเลย โอ้ดินแน่นมาก ดินแน่นเหนียว เป็นดินร่วนปนทรายนะครับ โอ้ ทำไมวิ่งเร็วจังอ่ะ โอ้จี๊ดจ๊าดมากเลยแมสซี่ ฮะ ประเดิมครับประเดิม ลงหางบุกเบิกครับช่วงนี้ พื้นที่ใครสูงก็ได้ไถก่อนนะครับ พื้นที่ใครต่ำก็ลงไม่ได้นะครับช่วงนี้ ลม แต่ว่าแปลงนี้น่าจะได้ครับมันสูง อันนี้น่าจะเป็นน้องทีมนะ เพราะว่าน้องแท็กเนี่ยเป็นพี่ โอ้คือเรียนเร็วแต่บุญแมสซี่ เอาจวด จอดทำไม สวัสดีครับ จอดทำไมอ่ะ
สลักสิรุครับ
โอ้ สลักสิรุด แล้วนี่ไปใส่นี่
ไป แถวห้างคุณครับ
อ๋อ สลักใส่หลุด อ๋อสลักแขนกลาง ทำไมตั้งหางต่ำจังอ่ะ อ๋อแอร์คือสีเย็นเนาะ <laughs> อันนี้ติดฟิล์มดำนะครับนะแอร์น่าจะเย็นอ่ะ เสียดายครับผม TM 155ไม่ได้ออกมา รถน่าจะมีปัญหาครับก็เลยเอาคันนี้มาแทน ไม่งั้นนี่มันแน่ๆครับ T7 กับ TM นี่ เอาลุยต่อครับผม นะครับตั้งหางแบบน้องนี่หนักรถเอาเรื่องอยู่นะ ถ้าตั้งแบบนี้ไถดินเหนียวไม่ได้นะครับ มันหนักรถไม่ใช่อะไรนะ โอ้ตู้แอร์นี่หล่อเลยนะครับแมสซี่นี่ ทีมงานนี้รถก็เยอะเหมือนกันนะครับรถไถ แต่ว่าเขาแยกกันไปครับทำคนละหน้าที่ โอ้ย สุดขา เอาเรื่อง โค้งหางอะไรเนี่ย เคหรือเปล่า เนาะ ดูจากคาถาแล้วเหมือนเคครับ อู้ไถเข้าลึกดีมากเลย ดินยังเปียกอยู่ครับข้างล่างเปียกแล้วก็แน่นด้วย อ่ะ เหลืออีกโอ้ หลายไร่อยู่นะครับประมาณ 4-5 ไร่ได้ นะครับไถออกมาแล้วดินก็ดำดีอยู่นะแถวนี้น่าจะปลูกอ้อยงาม นะครับอันนี้น่าจะเป็นอ้อยตอครับ อ่ะโอเคครับลุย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 